สวัสดีค่ะ อยู่ที่ช่องไอ style เหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูง่ายๆนะคะ เป็นผัดกะเพราหนวดหมึกนะคะ นี่นะคะ หนวดหมึกของเรานะคะ วัตถุดิบนะคะก็จะมีนี่เลยค่ะ หนวดหมึกนะคะ น้ำมันค่ะ อันนี้เราจะใส่เพิ่มเป็นแครอทและก็ถั่วนะคะ ถ้าใครไม่ใส่ก็ได้นะคะ แครอทเพิ่มสีสันนะคะ ถ้าใครชอบกินก็ใส่ได้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกกระเทียมนะคะ โขลกให้เข้ากันนะคะ เราก็จะใส่ดอกของกะเพราด้วยนะคะ ตำๆให้เข้ากันเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็จะได้น้ำพริกมานะคะ แล้วก็ตามด้วยใบกะเพราค่ะที่ขาดไม่ได้นะคะ เครื่องปรุงของเรานะคะ ก็จะมีซอสฝาเขียว อันนี้จะเป็นซอสหอยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผงชูรสน้ำตาล แล้วก็รสดีนะคะ ตามแต่ใครชอบนะคะ ก็ใส่ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแรกกันเลยนะคะว่า จะทำยังไงก่อนนะคะ ขั้นตอนแรกนะ เราก็จะลวกหมึกก่อนนะคะ นี่นะคะ หมึกของเรานะคะ ล้างทำความสะอาดนะคะ เราจะใส่เกลือแล้วก็ล้างหลายๆรอบนะคะ ให้ฟองของปลาหมึกมันออกนะคะ เดี๋ยวเรามาที่ขั้นตอนแรกเลยจ้า นี่นะคะ เราต้มน้ำให้เดือดแล้วนะคะ เราจะเลือกลวกหมึกก่อนนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ เราจะลวกปลาหมึกนะคะ ประมาณสัก สองนาทีก็เอาขึ้นได้แล้วนะคะ ลวกเพื่อไม่ให้เวลาเราเอาไปผัดนะคะ มันก็จะ สีสันไม่สวยเนาะ แล้วก็มันก็จะ หดตัวลงนะคะ จะลวกก่อนนะคะ ลวกแป๊บนึงเราก็เอาขึ้นเลยนะคะ เดี๋ยวเรารอจนที่หมึกเราสุกก่อนนะคะ นี่นะคะ หมึกที่เราลวก สอง นาทีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ เราก็จะทำการผัดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ มาเริ่มที่ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราก็จะใส่น้ำมันลงไปค่ะ นี่นะคะ ใส่ลงไปนิดนึงพอนะคะ คนๆนะคะ กระทะอาจจะไม่สวยนะคะ แต่ว่าสะอาดอยู่นะคะ ขัดแล้วค่ะ นี่นะคะ พอใส่ลงไปแล้วนะคะ เราก็ตามด้วยนี่เลยค่ะ พริกกระเทียมนะคะ แล้วก็ดอก ดอกใบกะเพรานะคะ ตำเข้ากันนะคะ ใส่ลงไปในหม้อเลยจ้า ใส่ลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ พอใส่เสร็จเราก็ผัดเลยค่ะ ผัดเลยนะคะ ผัดให้หอมสักหน่อยนะคะ นี่เลยนะคะ ผัดให้หอมเลยค่ะ พอหอมเสร็จพอมันหอมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะตามด้วยนี่เลยค่ะ พระเอกของเรานะคะ หนวดหมึกนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เราจะผัดไม่นานนะคะ หมึกเพราะว่าเราลวกแล้วนะคะ ตามด้วยนี่เลยนะคะ แครอทแล้วก็ ถั่วฝักยาวค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ พอเราใส่ ลงไปเรียบร้อยเราก็คนก่อนค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ขั้นตอนต่อไปเลยเราเดี๋ยวเราจะปรุงเครื่องนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ผงนัวนะคะ ใส่เยอะก็แซ่บเยอะค่ะ น้ำตาลค่ะ แล้วแต่คนชอบหวานไม่หวานนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ รสดีค่ะ ใส่ลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อเพิ่มความนัวนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ ตามด้วยซอสนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ซอสหอยนะคะ ใส่ลงไปเลย ตามด้วยนี่เลยค่ะ ซอสฝาเขียวค่ะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็จะคนให้เข้ากันก่อนนะคะ คนเลยค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ กล้องอาจจะไม่นิ่งนะคะ คนเลยค่ะ นี่นะคะ พอคนเข้ากันเรียบร้อยนะคะ เราก็ตามด้วยใบกะเพราค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปแล้วเราก็คนนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวเราก็รอใบกะเพราสุกเราก็ ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะชิมก่อนนะคะ เดี๋ยวรอให้ใบกะเพราสุกก่อนนะคะ นี่เลยนะคะ กะเพราปลาหมึกของเรานะคะกะเพราหนวดหมึกจ้า น่ากินมากเลยค่ะ สำหรับเมนูนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาก็จะออกมาน่าทานแบบนี้เลยนะคะ สำหรับเมนูวันนี้นะคะ ก็เป็นเมนูง่ายๆนะคะ เมนูก็นี้ก็คือเมนู กะเพราหนวดหมึกนะคะ ถ้าใครชอบ เมนูนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องไอ style ของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ